ได้เลยได้เลยอุ้ยพี่เจอน้ำหอมฟรีด้วยของใครก็ไม่รู้กูเก็บละจ้า
ของฟรีใครก็ชอบ
คิวหนูเห็นพี่หัวขาดอีกแล้ว
เออพี่ก็เห็นพี่คิวหัวขาดอะไรนั่นผีหลอกพวกเราอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไง
ราชาของพวกเราตายไปแล้วต่างหากล่ะ
จริงๆแล้วฉันตายไปแล้วนั่นเหรอเนี่ยอ้าวเดินขึ้นมาก็เจอน้ำแข็งของฉัน
เอา
<laughs> น้ำแข็งของฉันยังไงล่ะ
เอา เอ้ยเอ้ยอะไรวะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
น้ำแข็งของฉันยังไง <laughs> กางเกงในสีขาวฉันเห็นนะ
ซื้อกลางวันมันเป็นจริง มีทุกสิ่งธรรมดา ธรรมดา นะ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 กันนิดหนึ่งนะนะ
เกลียดที่หน้ามันว่ะ
ว่า
เห็น skin นี้แล้วแบบขึ้นเลยเนี่ย
เยี่ยมขึ้น
ขอร้องละ skin อื่นไม่มีเหรอมันไม่มี skin อื่นมาเล่นกับคิวแล้วเหรอ
กินอะไรพี่ <laughs> โรสแมรี่ไงพี่โรสไงไงโรสแมรี่ไงคะ
ขอร้อง อะไรนะ โอเคค่ะแมรี่เนาะแมรี่เอ่ยแมรี่ใจ
ลักกี้อะ
อะไร
เอ๋ลักกี้ไม่เอา skin เหรอ
กินอะไรไม่เอาเปลี่ยนแล้วจ้ะ
แล้วเหรออ๋อ
ต้องเอามูจิก้ามาตบหน้าแล้วนางโรสแมรี่
เอ้ยเอ้ยอะไรพี่มี skin พี่มี skin พี่คิวพี่ไม่ชอบ skin โรสแมรี่เหรอพี่
เล่นได้
กูจะไม่ชอบมึงด้วยเนี่ยรันมึงอยากโดนตบใช่ไหม มึงอยากโดนตบต่อจากอีเกสใช่ไหม มันออกบ้าอะไรบ้าบอไม่รู้ห้าหกตัวเลยแล้วต้นห้าตัวติดอะ
อะไรที่จะโดนตบ
ออกซ้ำอะ
ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวหนูร่วมตบกับพี่คิวด้วย
อุ๊ยเกิดข้างบนแหละ เกิดข้างบนว่ะ
อะไรวะเนี่ยเราตบพี่เหรอ
ข้างบนคือช่องไหนวะ
ไอ้เกิดบนโรงพยาบาลนะ
Hunter L Hunter L
โอเคครับ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะเริ่ม
ราชาเขาอยู่นั่นเหรอ
ยังไม่เห็นขอโทษหนูกดหนูกดว่าจะกดว่าเราเราเกิดตรงนี้หนูขอโทษ
ไม่เห็น อ๋อ เหมือนเขาเหมือนเขาจะมาเลยว่ะ
พี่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 เอาเอาตังค์
ใช่เขาปา
ครับครับครับ
ไหมอะ
อะ
ครับ
เอาตังค์ไหมพี่คิวเอาตังค์ป่ะ
ก็ดีนะก็ดีนะ เขาดักไหม
เจอราชาเขาแล้วครับ
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับครับ
เดี๋ยวน้องซื้อให้
ดูด้วยนะดูให้พี่หน่อยว่าเขาดักตรงไหน
เขาเข้าไปไหมเข้าไปไหม
วัจโจ greetings
อ๋อ Hello man อ๋ออะไรบอกดูดดูดดูด
greetings
ซื้อของยังไงครับเนี่ย
พี่ลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นไปใหม่นะโอเคหรือเปล่า
กด Alternate เอฟสี่ซื้อของครับ
พี่กดตัวเจ็บ
เขาอยู่ไหนครับเขาอยู่ข้างบนเหรอครับ
อย่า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 กดนะพี่ต้นพี่ต้นอย่านะ
ข้างบน
อันไหน
เขาเดินลงมาหรือยัง
เสียนะ
อุ้ยเขาตกลงไปข้างล่างเขาตกลงไปข้างล่าง
น้องก็อยากได้อยากไม่ได้พี่ก็อยากได้พี่ค่อยชอบพี่คิว
จะแจ้ง ตกลงไปแล้วอะไร
เฮ้ยเราเอา teleport มาเฉยว่ะทุกคน
อ้าวตาต้น
อ้าวเอา teleport
เราขอ
อุ้ย
ไวจัง
สารภาพ
เขาเท
เลยพี่
ใครเทมา
ฉันเองฉันเอง
โอ้ยตกใจหมดเลยตาต้น อู้
เอ้ยสุดยอดครับพี่ต้น
ไอ้ส่งเงินให้ราชาหน่อย
ส่งให้แล้วหนูส่งให้แล้วหนูต้องส่งให้พี่ต้นด้วย
ขอบคุณครับ
จ้าได้น้องพี่
เขาอยู่ไหนวะ
เขาอยู่ไหนวะไม่รู้
อุ้ยเห็นแล้วข้างหลังว้าย
เริ่ม behind you
เขาตีแมลงคิวเขาตีแมลงคิวทิ้งแล้วว่ะ
จะเจ็บไหมอ่ะ
โอ้โหเจ็บเลยเจ็บแทนแมลงเลยเนี่ย
เจ็บมาก เดี๋ยวขอปั่นเครื่องนะจ๊ะอะไร
เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้
อ๋ออยู่
นะจ๊ะ
โหแย่เลย
ต้นเขาเล่นแถวไหนอะน้องจะได้ไปถอนเก้าอี้แถวนั้นพี่
เอ้าเขาบิงมาเอาบิงมาเอา
แถว แถวไหน
คนเล่นแถวไหนจะได้ถอด
โอ้โห
พี่
เก้าอี้ไป
ที่
ไม่ต้องกดให้พี่ด้วยวะพี่เป็น
ราชาเขาอะ
hunter
ราชาเขาไงว่าเก้าอี้ ก็หายเหมือนกันไงพี่
อ๋อเย่เย่ไม่รู้เหมือนกันตรงไหนก็ได้ได้หมด
ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
งั้นเดี๋ยวน้องถอนแถวโรงพยาบาลออกหมดเลยนะ
ใช่ใช่เขาอยู่ในซากเขาอยู่ในซาก
โอเคพี่เกียวน้องถอนแถวโรงพยาบาลออกหมดเลยนะพี่เก้าอี้อะ
โอเคสวยสวยสวย เมื่อกี้พี่วางอันนี้ไว้ไหนวะ
น้องน้องก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
น้ำหอมพี่พี่หาไม่เจออ๋อเจอแล้ว
โดนโดนหยิบไปแล้วเปล่า
แล้วนะแล้วพี่คิวลงมา
เอาขึ้นมาแล้วเหรอชิบหายแล้วพี่จะกลับไปเก็บน้ำหอมน่ะ
น้ำหอม
น้ำหอมของหนูอยู่ไกลแสนไกล
ใจแสนไกล
ลงมาหรือยัง
กดไว้ก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว
ใช่พี่พี่ต้นเดี๋ยวน้องส่งตังค์ให้แป๊บนึงนะพี่
ขอบคุณค่ะ
จะได้ไล่เขาได้
ขอบคุณค่ะน้ำหอมพี่อยู่บนโรงพยาบาล พี่ต้องกลับขึ้นไปเก็บให้ได้
ใช่ ในแป๊บนึงนะลูก
ดัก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 
เขาดัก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 
เป็ดเป็ดเป็นเป็ดใช่ไหม
มันล้อมน้ำมันล้อมน้ำมันล้อมน้ำ
โอ้
ล้อมน้ำระวังพี่มันล้อมน้ำ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเคโอเคตรง
มันพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง
แต่ตรงหน้าโดมถ้าจะล้มล้มหน้าโดมนะคะเพราะว่ารันขุดเก้าอี้ออกอยู่
เคครัช เคครัช
โอ๊ยมดกัด
อะไรกัดนะ
มดกัด
โมกะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บมดกัด
กินมดพี่กินมด
มดมันกัด เดี๋ยวน้องไปก่อนนะคะ
มดมันกัดเหรอ
โมกะ
มุกอะ
ไม่นางเกรซหยุดฉันบอกให้เธอหยุด อ้าวตกไปเหรอเอาเกรซตกเหรอ
อืม
เอา
เอา
ไอ้ไอ้เกตกเกตกขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ตะลือ
ตะลือ
แล้วนะ
เอ๊ะตก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วระวังระวัง
โอเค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  เขาขึ้นมาหาพี่แล้ว
เคลียร์เคลียร์
เขาดักไหม เขาอยู่ข้างหลังพี่
ตามหลังตามหลัง
เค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 
ตามหลังยาวๆตามหลังยาวๆ
เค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  เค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 เย่
โอ้
เคเคเค
ผมไม่มีไอ้นี่ว่ะมัน
เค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 
อ้าวอ้าวพี่
อ้าว อ้าว
อ้าว
ไม่มีแนะนำ
หน้า
อ้าว
มาเลยแนะนำซื้อของ
ทำไมโดนแกล่ะ
น้องมันต้องกดฟรีฟรีเอาอะพี่ต้นมันมันตั้งระบบใหม่พี่ว่าเราต้องไปเปิดในตั้งค่า
ทำไมโดนแกล่ะเรียน
อ๋อ
ในหน้าต่าง
อ้าวสวัสดีเอมม่า
พี่ต้นเอาศพไปก่อนได้นะพี่
ใช่ถ้าถ้าจะล้มล้มหน้าโดมนะคะถอนเก้าอี้หมดแล้ว
ใครล้มครับ
ไม่ล้มใช่ไหมยาวๆนะ
ใครเขาล้มกันครับ
มีการล้ม
คุณอย่ามาตลกครับใครเขาล้มกันครับ
ไร้สาระใช่ไหม อุ้ย นึกว่าตัวสามห้า
เอ้ยเป็นจังหวะสามช่าตึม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 อ้ายเดินติด <laughs> มัวแต่สามช่าเดินติดเลยกู
ใครล้มน่ะต้องการความ
พี่
นี่แน่นี่แน่
ช่วยเหลือหรือเปล่า
พี่อะไรเขาลุกขึ้นมาแล้วใครเอาตังค์ระหว่างราชากับอัศวิน
ฮะ อัศวินเลยครับอัศวินเลยครับ
อัศวินกับราชา
ได้เวลาฮีโร่
ส่งให้อัศวินไปส่งให้อัศวินไป
พี่ต้นเอาตังค์ไหมคะ
ผมไม่ต้องการ
เอาน้ำหอมไหมพี่คิว
เอา
โอเคนะ
โอเคล้มแล้วในที่สุด
ในที่สุดอ้าวฝั่งนู้นเพิ่งล้มเหรอ
Yeah finally พี่ พี่คิวคะตรงนี้นะ
ครับ เดี๋ยวพี่กลับไปครับ
ตรงตรงตรงนี้นะวนวนมาได้
อุ้ยมันจะบิงมันจะบิงว่ะ
เอออย่ามาหยอก
โอ้ no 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 no
มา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  โอเคนะ
โอเค
ไหนน้ำหอม
นั่นไงตรงพื้นน่ะ
ซื้อของยากชะมัดเลย
อ้าว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไหนวะ
ก็มาดิครับอ้าว ตรงตรงนี้ตรงนี้นี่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 
ต้องใช้ของให้หมดก่อนวะรัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวน้องไปวางที่อื่นให้นะ
รันบักหลังบล็อกหลัง ไม่ได้เดี๋ยวพี่วนกลับมาเอาเดี๋ยวพี่วนกลับมาเอา
โอ้
<laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่วนกลับไป
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องวางให้เดี๋ยววางให้
พี่
โอ้นะเล่นโอ
ล้มเหลว
้
ไหนวะน้ำหอม
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ก็บอกว่าที่เดิม
ไหนวะน้ำหอม
เล่น
ที่เดิมมันอยู่ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยขวามือ
ขวามือ
ขวา
เจอแล้ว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 
อ่า
เจอแล้ว
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดจริงๆ
ขวามือ
on the right on the right ไปละจ้า เดี๋ยวกันนะสอง
นี่รับรักก่อนนะครับ
โอ้ my god
หนึ่ง
โซชูชีวิตใช่
ชู
Why are you running? Why are you running?
โอ้โหน้ำหอมโคตรจะเซี่ยววิ
ได้เลย
เก่งเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหอวยตัวเองด้วย
มีเลนของให้เอาไปเลยพัน
มีของไหมเลน
ผมต้องการของ ผมต้องการของแล้ว
เอาไม่มีของแล้วเราอ่ะโอ้จบแล้ว
ผมขาดของ ผมต้องการดอบลิน
เดี๋ยวน้องเอาน้ำหมักน้ำ
ขาดนานยัง
ดอบลิน
แข็งให้
ดอบลิน ดอบลิน ข้างหน้า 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 พี่มาแล้ว
น้องรีบมามามา
เร็วเร็วเร็ว เล่นบล็อกหลังนะพี่เจ้าดอบลิน
น้องรีบนี่
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณที่บล็อกหลังให้ครับ ขอบคุณมากครับ อุ๊ยอุ๊ยมีของฟรีให้ด้วยว่ะแถวนี้มีของฟรีว่ะ ของใครไม่รู้ ของใครไม่รู้ ของกูละจ้า อุ้ยข้างล่างอะไรวะน่ะ อะไรกันครับเนี่ย ข้างล่างเขาทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
โอ้
กูซื้ออะไรได้บ้าง กูซื้ออะไรได้บ้าง กูซื้อมาหมดแล้วนี่หว่า มันขึ้นมาหรือยัง
ครับอะไรนะคุณครับ
มันขึ้นมาหรือยัง มันขึ้นมาแล้ว กูลงละจ้า
ขึ้นเลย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 
มันขึ้นกูลง มันขึ้นกูลง ไปแล้ว ไปแล้วจ้า อุ้ยราชาก็อยู่นี่นะต้น
ได้ละ
เกตก็อยู่ข้างหลัง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ฮะ อะไรหรอ เกิดอะไรขึ้น
ปวดตี
<laughs> มีคนโดนทูบ
คิวศพหนูมีน้ำหอมให้ศพหนูมีน้ำหอมให้อุ้ย
ได้เลยได้เลย อุ้ยพี่เจอน้ำหอมฟรีด้วย ของใครก็ไม่รู้ กูเก็บละจ้า
ของฟรีใครก็ชอบ
คิวหนูเห็นพี่หัวขาดอีกแล้ว
เออพี่ก็เห็นพี่เงี้ยวหัวขาดอะไรนั่นผีหลอกพวกเราอะไรนั่นน่ะ
หัวขาดอีกแล้วเหรอ
ยังไง
ราชาของพวกเราตายไปแล้วต่างหากล่ะ
จริงๆแล้วฉันตายไปแล้วนั่นเหรอเนี่ย
โคตรน่ากลัวเลยเอาเห็น
ไม่นะ ไม่นะ ไม่น่าเชื่อ เอ้าแล้วเกตเขาหายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เขาเขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างเขาขึ้นไปกำลังขึ้นไป
เอ้าเดินขึ้นมาก็เจอน้ำแข็งของฉัน
เอาเอาเอา
<laughs> น้ำแข็งของฉันยังไงล่ะ
เอ้ยอะไรวะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
น้ำแข็งของฉันยังไง
อะไรอะพี่
<laughs> กางเกงในสีขาวฉันเห็นนะ
อุ้ย
กางเกงในเธอสีขาว
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้พี่น้องบล็อกให้
พี่คิว
ได้เลย ได้เลยพี่
พี่คิวเอาน้ำหอม
ไม่ถึง
มาแล้วอุ้ยไปได้
เปล่า
มีธาตุเวทอ่า
ของฟรี ของฟรีใครก็ชอบ ของฟรีใครก็ชอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม เขาอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยน้ำหอมแบบเซี่ยววิ
ไปเลย
โอ้โหอ้าว
โอ้ยหนูบล็อกไม่ได้ตัวเขาตัวเขาเล็กเกินไป
โอ้ย บล็อกบล็อกโอ้ยไม่ทัน
บล็อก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 
พี่จะวิ่งมาให้บล็อกแต่ไม่ทันนะ
เอาน้ำแข็งไหมเอาน้ำแข็งไหมพี่ต้น
เอาน้ำแข็งมาถูหน้าอุ้ย
น้ำแข็งเปล่า
พี่ไม่มีของใช้แล้วนะพี่จะบอก
เดี๋ยวน้องน้องปาน้ำแข็งนะพี่ต้น
ของใช้พี่นี่คือหมดแล้วนะ
น้ำแข็งน้ำแข็งเออไหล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 
หมดแบบหมด หมด
ว้าว
อย่าเพิ่งไปช่วยทางนั้นมาช่วยกูก่อน
อะไรหนูช่วยพี่ต้นอยู่พี่ไหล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 
ว้า ข้างหลังมึงเนี่ยช่วยด้วย
ไหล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 
ช่วยด้วย
ไหลลูก
ช่วยด้วย
ตายตายตายหมดแล้ว
ไหายแล้วบัตรที่ตายแล้วบัตรที่ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอเออตายแล้ว
เออบัตรที่ตายแล้ว
ตายแล้วน้องเกตไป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 หาเกตไปหา
ตายเลย เฮ้ยเกตมาพี่เกตมาเกตมาเกตมาอุ้ม
น้ำหอมก่อน น้ำหอมเปล่าน้ำหอมเปล่า
เอาเอาเอาวางไว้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 
หนูไม่มีปืนหนูขอโทษ
ชิดมันกลับมาไหนน้ำหอมไหนอะ
คิวนี่ไม่ได้แพ็คมัน
กลับไปแล้วกลับไป
วางไว้นะข้างหลังพี่อะ
เอากดผิดกดผิดว้า
คนน้ำคนน้ำคนน้ำ
ว้าเกือบ น้ำหอมเลขสอง
เอาไปตีบ้งตัวเองเฉยเลย
น้ำหอมเลขไหนว่ามันจะตายแล้ววะ ไหนใครบอกมันจะตายแล้ว
มันมันเขาเขาเกรซมาอุ้มวันนี้เกรซมาอุ้มวันนี้
โอเคโอเคเหลือหนึ่งนาทีนะเนี่ยอาจจะต้องออกประตูนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเอาลูกแล้วพี่เอาปืนเอาอะไรให้อันนึงนะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปรอประตูบ้านเล็กนะประตูบ้านเล็กนะ
ไอตูบ้านเล็กเลยเหรอพี่
เอ้ยมันไปนู่นแล้ว
ใช่ประตูบ้านเล็กประตูบ้านเล็ก
ตกใจ
พี่ต้นของไหมพี่
ได้
อู้พี่มีเจ็ดพันแต่พี่ทำอะไรไม่ได้เลยอุ้ย
อ่ะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ส่งตังค์ไหมน้องก็ได้พี่
โอเค ตายจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไม่ได้ส่งไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยตายจริงไม่อิง stand-in
โอ้ยยังไม่ตายมีมีคนมีของพิเศษ
โอ้ยโอ้ยของพิเศษ
เออ
เป็นคนพิเศษ หนูจะจางอีกทีก็ใช่ไหม โอ้ยตอนนี้เขา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่เกียวพี่เกียวพี่
เออ พี่กำลังกลับไปพี่กำลังกลับไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่เกียวพี่ตรงน้องน้อง เดี๋ยวนะเอ่อ
แอบ
ของน้องต้องหาของเปลี่ยนว่ะ
โอ้ยพี่อีกทีเดียวตาต้น
ตายแล้ว
ตายแล้วยังเออ
ตาย
นาฬิกานาฬิกาโอ้
เออ เออ เออ
โอ้กว่าจะตายนะบอก
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้นะโอ้นะ
เกือบได้นั่งเก้าอี้มาแล้วไหมล่ะ
เออหมายถึงฝั่งนู้นใช่ไหมพี่นั่งเก้าอี้
ฝั่งนี้แหละจะฝั่งนั้นอะไรล่ะ
ตายแล้วไปแล้ว
ใช้จนของไม่มีใช้เลย
ไปแล้วไหมล่ะ